สวัสดีค่ะ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ มารู้จักกับ ทฤษฎีต่างๆนะคะ เกี่ยวกับวงกลมของเรานะคะ ทฤษฎีบทที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่ามุมในครึ่งวงกลมมีขนาด เก้าสิบ องศาหรือ หนึ่ง มุมฉากนะคะ ก็ ลักษณะของมุมในครึ่งวงกลมก่อนนะคะ จากคลิปที่เรารู้จักแล้วนะคะ ก็คือปลายทั้งสองข้างนะคะของ จุดยอดมุมนะคะ จะมาสัมผัสที่ปลายเส้นของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เราเรียกว่ามุมในครึ่งวงกลม ลักษณะของมุมก็คือลักษณะนี้เนาะ จะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ แบบนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้ก็เหมือนกัน ได้ทั้งหมดเลยนะ ก็คือเป็น เก้าสิบ องศาทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นทฤษฎีที่หนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะ ในบททฤษฎีที่สองเขาบอกว่าในวงกลมเดียวกันมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่า นะคะ ใช้คำว่าจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุม ของขนาดของมุมในส่วนโค้งนะคะ ของวงกลมที่รองรับนี่เลยค่ะ เด็กๆมองนะ ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะไปดูลักษณะซิว่าไอ้ส่วนโค้งเดียวกันมันเป็นแบบไหนนะคะ ตอนนี้เขาพูดถึงมุมที่จุดศูนย์กลางนะ กับมุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ เป็นสองมุมนี้นะคะ อ่า สองมุมนี้ เพราะนั้นจำลักษณะแรกได้ไหม ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางก็คือมีจุดยอดมุมอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ส่วนมุมในส่วนโค้งก็อยู่ที่ส่วนโค้ง คราวนี้คำว่ารองรับ นี่ค่ะ ส่วนโค้งที่รองรับมุมทั้งสองมุมนี้ ในที่นี้ก็คือเป็น A ส่วนโค้ง เอ บี นะคะ สังเกตนี่เลยเห็นไหมคะ ไปนี่เลย อ่า ถูกต้อง เพราะนั้นถ้าเราเขียนเขียนมุมนะคะ จะเขียนได้ว่าเป็น เอ โอ บี นะคะ มุม เอ โอ บี กับมุม เอ ซี บี สังเกตว่านะคะ สังเกตว่าส่วนโค้งที่รองรับนะคะ เราเรียกมันว่าส่วนโค้ง เอ บี นั่นเอง อันนี้ส่วนโค้งที่รองรับนะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้ ก็คือจะสังเกตปลายทั้งสองข้างนะคะ ปลายทั้งสองข้างเห็นไหม จะเป็น เอ บี เหมือนกันนะคะ ส่วนโค้ง เอ บี นี่เลย นี่รองรับด้วยส่วนโค้งนี้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าตัวนี้เป็น ยี่สิบ นะคะ จุดศูนย์กลางเป็น สอง เท่าใช่ไหม ก็จะได้เป็น สี่สิบ นะคะ รูปต่อไปนะ ถ้าตัวนี้เป็น แปดสิบ นะคะ องศา มุมในส่วนโค้งก็จะกลายเป็น สี่สิบ ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้ามุมนี้เป็น สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นมุมนี้นะคะ มุม เอ ซี บี ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ องศานั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ เรียกว่า เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้งของวงกลม แต่สำคัญอย่างที่แจ้งไว้ทีแรกคือต้องรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันในลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ทฤษฎีที่สาม ทฤษฎีที่สามเขาบอกว่าในวงกลมเดียวกัน มุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ดูนะ มุม B กับมุม D นะ ถูกรองรับด้วยส่วนโค้ง B A C ถ้าเราเขียนลองดูนะคะ เขียนชื่อมุมนะ A B C เห็นไหม A B C กับมุม A D C นะคะ สังเกตว่าแขนทั้งสองข้างจะจบด้วย เอ ซี เหมือนกัน เอ ซี เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ ซี จะมีขนาดเท่ากัน ถ้าตรงนี้ ยี่สิบ นะคะ มุมนี้ก็ ยี่สิบ องศาด้วยนั่นเองนะคะ รูปต่อไปนะคะ เอ่อ มุม B กับ D เหมือนกันนะ B กับ D เหมือนกัน เพราะฉะนั้นส่วนโค้ง เอ ซี เป็นส่วนโค้งที่รองรับนะคะ ถ้าตัวนี้ สิบ องศา ตัวนี้ก็ สิบ องศาด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ บี ซี ท่านี้ส่วนโค้งนี่ค่ะ เอ ซี รองรับนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าตรงนี้ สี่สิบ องศา มุม D ก็จะ สี่สิบ องศาด้วย สำหรับในทฤษฎีที่สามนะคะ มุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ทฤษฎีบทที่สี่เขาบอกว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกัน ถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางนั้นๆจะยาวเท่ากัน หมายความว่าถ้ามุมนี้เท่ากัน อ่ะ มุมที่จุดศูนย์กลางเท่ากัน นักเรียนบอกได้เลยว่าส่วนโค้ง เอ บี เท่ากับส่วนโค้ง พี คิว นะคะ หรือถ้าเป็นวงกลมเดียวกันนะคะ เหมือนกัน มุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากัน ส่วนโค้งนี้ค่ะ เอ ซี ก็เท่ากับ ซี ดี นะคะ เรียบร้อยในทฤษฎีที่สี่ ไม่ยาก ไม่ยากนะคะ ทฤษฎีที่ห้า คล้ายๆกับทฤษฎีที่สี่เลยนะคะ ทฤษฎีที่สี่เนี่ยเขาพูดถึงมุมที่จุดศูนย์กลางถูกต้องไหม แต่ทฤษฎีที่ห้านั้นนะคะ พูดถึงมุมในส่วนโค้งของวงกลม เขาบอกว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกัน ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากันแล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมทั้งสองนั้นจะยาวเท่ากันด้วย หมายถึงว่ามุมนี้นะคะ เท่ากับมุมนี้ เพราะฉะนั้นส่วนโค้ง เอ บี ก็เท่ากับส่วนโค้ง อี เอฟ นั่นเองนะคะ เส้นนี้เท่ากับเส้นนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในทฤษฎีที่ห้า ต่อไปนะคะ ทฤษฎีที่หก มันเป็นเหมือนย้อนกลับอะค่ะ ถ้าส่วนโค้งเท่ากันนะคะ ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน มุมที่จุดศูนย์กลางก็มีขนาดเท่ากัน ถ้าส่วนโค้งที่รองรับมุมเท่ากัน มุมที่จุดศูนย์กลางก็มีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ เหมือนกันนะคะ สำหรับทฤษฎีที่เจ็ดนะคะ เหมือนกันเลย เขาบอกว่าถ้าส่วนโค้งที่รองรับมุมนะคะ มีขนาดเท่ากัน ส่วนที่ตามมาคือมุมที่จุด มุมในส่วนโค้งก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทฤษฎีที่แปดนะ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆ มีผลบวกของขนาดของมุมตรงข้าม ผลบวกของมุมตรงข้ามเท่ากับสองมุมฉาบแล้ว รูปสี่เหลี่ยมรูปนั้นแนบในวงกลมได้นะคะ นั่นหมายความว่าอย่างรูปเนี้ยค่ะ คำว่าตรงข้ามนี้ค่ะ หนึ่งกับสามนะคะ ขนาดของมุมหนึ่งบวกกับขนาดของมุมสามนะคะ จะต้องได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เช่นเดียวกันค่ะ มุมสองบวกกับมุมสี่นะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ อันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีคร่าวๆนะคะ ที่เกี่ยวกับวงกลมนะคะ เป็นทฤษฎีพื้นฐานเนาะ เรียบร้อยนะคะ ถ้ายังไงลองศึกษาอ่านแล้วก็ทบทวนกันดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ